โอเคครับก็มาพบกับผมกันอีกแล้วนะฮะ
แต่เร็วสินะ
VVFKRK Gamer นะฮะ วันนี้จะมาเล่นมินิเกม อะไรดี
อ้าว
เล่นมินิเกมอะไรดีวะ
งง
ยิงธนูไหม
ทั้งแพ้
เราลองเล่น
แพ้อีหยัง
ยิงธนูดูก่อนนะ
เบิ่งเหรียญเลยเด้อ
อันดับแรกนะ อะไรเข้าอะไรได้ไหม เข้าอะไรได้วะ เอาทีมนี้ก็แล้วกันนะ เอาเข้าไม่ได้อีก VIP อีกไอ้เหี้ย
จะได้เกม
โคตรกาก
วิ่งนับกบ
โคตรเกลีย
โอ้
เดี๋ยวผมจะ
ยังนับ
ตัดคลิปไปแต่ผมเข้าได้นะ โอเคครับก็เข้าได้นะฮะมินิเกมนี้ ผมก็นึกว่ามินิเกมอะไรนะ
เป็นโบ
เย่เย่ hello hello
และเป็นอย่าง
hello hello
คือบริเดียวแบบนี้
อะไรวะ
แบบไอ้นั่น
เอาเหี้ยอะไรวะ
แบบ
มันเป็นสร้างบ้านเหรอ อีบ้า ให้กูสร้างบ้านนี่หว่า สร้างก็สร้างไอ้เหี้ย ชอบเหมือนกัน กูชอบเหมือนเดิมเว้ยสร้างบ้านก็ชอบไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอาไม้ฆ่าสิ ไอ้เหี้ยนี่ สร้างบ้านก็สร้างเลยกูไม่ได้ว่าอะไร
อุ้ยของก่อนเลย
จึ๊บจึ๊บ สเต็ปการสร้างบ้านของผมไอ้เหี้ยอ้ย่ามาบัง
โอ สุดยอดมานอน
เหี้ยอย่ามาบังเหี้ย
สุดยอดขึ้นมา
ไอ้เหี้ยเอออย่าบัง
แต่อังว่าคุกกี้นั้น
เอาอะไรวะ ทำไมมันดีดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยนั่นน่ะบักอีกละ บล็อกบักไอ้เหี้ย
แถมมาแน่ๆ
บล็อกบักทางเมื่อกี้
ไปอัน
ตึกตึกเลย ไอ้เหี้ยบล็อกบักอีกละ
มันเห็นได้ยังไง
โคตรชั่วเลย
ลองเอาเบอร์
เซิร์ฟนี่ทำไมบล็อกบักวะ
เอามันอันตราย
แอดมินทำไมบล็อกบักนะแอดมิน
งานก่อน
บ้านใครวะเนี่ยวะ เข้าได้ไหมวะ เหี้ยเข้าไม่ได้อีก ทุบบล็อกได้ไหม ทุบได้ฮะทุบได้
มันต้องเร็วนี้เนี่ย
ทุบเอาบล็อกบ้านมึงจะไอ้เหี้ยไปสร้างบ้าน ไอ้เหี้ย
จ้ะ
โคตรชั่วเลย
มันงง
เหี้ยเหี้ยอะไรล่ะ
อุ้ย
เอาตีกันเฉย มันตีกันหรือมันติดบั๊กไว้เหี้ย
ตรงมันหัก
กลัวมันติดบั๊กนะเพื่อน โอ้โหบ้านใต้ดินนี่เหี้ยเลย
ชนะ
โอ้เท่จุงเบยเดี๋ยวบ้านมึงเนี่ย
ชนะครั้งแรก
เฮ้ยบ้านมึงเท่จังวะกูอยู่ด้วยได้ไหมเนี่ย กูไม่มีบ้านอยู่นะเพื่อน
ชนะ
เข้าใจไหม เพื่อนเพื่อนเข้าใจฉันไหม
สองบาท
เราขออยู่ด้วยได้ไหม ฉัน
แต่นี่ลองเอา
รัก เธอ สุด
ขั้นแห้งมันแห้งแบบ
เลย เอามืด เฮียปิดกูทำไมล่ะเนี่ย เอาไม่ได้ปิดเลย ที่จริงกูนึกว่ามึงปิดไอ้เหี้ย อย่าบักอย่าบักทีอะ
อยู่ตรงนี้ มันจะเป็นอะไรไหม
เฮียบักก็บักชิบหายเลย
อ๋อนี่ ชนะ
ติ้งนองติ้งนอง ติ้งนองติ้งนองฮะ โอเคครับผมก็ได้ intro มาใหม่นะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้แล้วก็จะลง intro ให้ดูนะ
โอ้โหแตกเลย
ว่า intro ผม เท่หรือไม่เท่ก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเอาลงอยู่นะ อะไร อะไร V P P เฮีย อ๋อตอนนี้ไป PVP ได้ฮะตอนนี้ PVP ได้ ตอนนี้ตีกันได้ใช่ไหม ไอ้เขียนตีกันได้นี่หว่า
เอา เสมอเสมอ เอื่อยมันได้อยู่ตัวเอื่อย
เยี่ยมมีหีบด้วยเยี่ยมมีของไหมเนี่ย
เห็นบ่เสมอตรงไหนฮะ
มีของไหมโอ้มีดินเยี่ยโคตรกาก เหี้ย ตีกันได้ไหมตรงนี้นะ
เอาว่ามันก็กิน มันสูง
โอเคครับ
ถ้าเราสูงสาบมันก็สูง
Yes yes เราจะพิมพ์ว่าตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่
มัน แตกก่อน
ตอนนี้ ผมอัดคลิปอยู่ คอรอ
เย้ เห็นบ่ไม่ใครสู้มาเนี่ย
คลิปอยู่
มันอยู่ดี แล้วก็สาร ขั้นอื่นสู่เขาคนสั่งกินสวยมาก
ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่
เขาเห็นกินคือ
โอเค ฮะ
ว่า ไอ้ว่า
ก็ออกมาดูก็เข้ามาเล่นนะฮะเซิร์ฟนี้ ผมจะไม่ทิ้ง IP ให้นะหาเอาเองนะ ให้เขาช่วยให้ทำอะไร ทำอะไรแล้วเนี่ย ทำอะไร
เอาไว้
มึงทำอะไร
อารมณ์ออก
มีของมั้ยเนี่ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลยแค่นี้ ไปเราไม่อยู่กับมึงแล้วเหี้ย แค่นี้ทำไมได้ชุดทองนั้นเป็น VIP หรือเปล่าวะเนี่ย ไอ้ตัวนี้ทำไมมันเป็นสีขาววะทำไมไม่
เอาไปยังเออคือบอกกู
สีนั่นเหมือนกูวะ เหี้ย
ก็บ่แม่นมันบ่แม่นแมวเลย แมวมัน คันเอากดแมวมันสิ
นี่เหรอบ้าน บ้านมึงเหรอครับเนี่ย นี่เหรอบ้านมึงเหรอครับ
มันคืออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นดาบให้กูเฉย เหี้ยเหี้ยเหี้ยขึ้นไม่ได้เหี้ย
อู้แมว
ช่วยกูที
แม่ของเอ่ยบ่
ได้พอจะขุดออกหน่อยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คันเขากดแมวมัน เฮาก็สิได้แมว ว่าของ
เราจะมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่ามันได้แมว สีแมวหลายเลย
อะไรครับปิดไว้นะครับโอ้โหผมไปได้เหมือนเดิมนะฮะ ไม่ต้องปิดไว้ก็
แมว
รู้อยู่แล้วฮะ
ได้แมว
มันทำเหี้ยอะไรอยู่ใต้วะ โอ้ my god นี่เหี้ยน้องมาหาผู้สาวเหรอ
อุ้ยหอยฮอกกี้ ฮอกกี้แมว
นี่เพื่อนเรานี่
พอมันก็โต
โอ้สวัสดีเพื่อนโอ้โอ้โอ้สวัสดี สวัสดีนาย นายโอ้สวัสดีนายนายทุกคน โอ้ my god สวัสดีเหี้ยเอ้ยบอกกูสวัสดี
เรือ
พ่อมึงตายเหรอ เหี้ยนี่พูดไม่ต่อเหี้ย มึงพูดไม่ต่อพูดตัดไม้บ้านมึงเหี้ยเอ้ย มาซิ่งพูดไม่ต่อที่ไม่ตอบเหรอ นี่ skin เก่าผมแบบนี้นะฮะ
อย่าเว่าที่เปล่า
นี่แหละคือ skin เก่าของผม
อย่าเว่าเลยบ่อย่าเว่าเลยบ่
ตั้งแต่ช่องเดิมๆ ช่องเก่าๆ
อู้เร็วเร็วเร็ว
โอ้ my god
อย่าเบิ่ง
ตอนนี้ผมก็ได้ใช้ skin อะไรวะ
เอาไปบอก
ใช้ skin
ไม่ แห้งเบิ่ง
นี้นะฮะ นี่แหละฮะ ทำการใช้ skin ตัวนี้ GG กันเลยทีเดียวนะ GG กันเลยทีเดียว โอ้ my god นี่แหละฮะ skin ของผมใช้นะ มีคนทำให้นะฮะน้องนะฮะ น้องผมทำให้นะ โอ้ my god หลายก้อนเลย นี่ฮะเราจะมาทำการ อะไรเนี่ยแย่กูติดอยู่แล้วโอ้บ้านหลังเดิมเหรอ อีบ้า อีบ้า ไปก่อน ปิดก่อน เอาจะดีขนาดนั้นเชียวนะ โอ้ my god เอาทางนี้ก็ได้เย่ เอาทางนี้ก็ได้นี่บัว งั้นมึงตันกูเองนะเว้ย ถ้าไม่ตันกูก็เข้าได้ไอ้เหี้ย โอเคครับ part นี้ก็จะเป็นเนี้ยอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดติดตามด้วยนะสวัสดีครับ ถ้าอยากให้เล่น part ต่อไปก็คอมเมนต์ด้านล่างฮะคอมเมนต์ด่าคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะฮะผมรับนะฮะ ผมรับคำด่าทุกๆคนนะฮะ ผมไม่รังเกียจผมไม่ อะไรเหี้ยนี่ก็อยู่แบบนี้ตั้งนานนะเว้ย เหี้ย สวัสดีครับ